งานนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะนายชูวิทย์เดินเครื่องแฉส่วนพรรคภูมิใจไทยก็เดินหน้าฟ้องร้องกับนายชูวิทย์ถึงสองคดีสองข้อหาด้วยกันในวันนี้ภายในวันเดียวนะคะข้อหาแรกฟ้องร้องค่าเสียหายกันจุกๆไปเลยค่ะหนึ่งร้อยล้านบาทสำหรับนายชูวิทย์ข้อหาที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะรวมไปถึงขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้นายชูวิทย์เนี่ยเข้าใกล้พื้นที่ปราศัยเลยเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้มีการปราศัยใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยที่โชว์ดีซีถนนพระรามเก้านะคะแต่ศาลพิเคราะห์พิจารณาแล้วค่ะว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์เกินควรนะคะจึงมีการสั่งยกคำร้องคุ้มครองชั่วคราวไปแล้วค่ะขณะเดียวกันในช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางทนายความเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีไปฟ้องนายชูวิทย์เช่นเดียวกันกับข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็ไปขึ้นเวทีปราศัยของพรรคก้าวไกลที่ตลาดนกฮูกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทนายความย้ำค่ะว่าฟ้องนายชูวิทย์คนเดียวค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นจะไปกกต.ค่ะไปให้กกต.เนี่ยตรวจสอบพรรคก้าวไกลในกรณีที่ให้นายชูวิทย์ขึ้นเวทีปราศัยได้ทั้งๆที่นายชูวิทย์ไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงค่ะเมื่อเราถามนะคะว่าทำแบบนี้เป็นการปิดปากนายชูวิทย์หรือเปล่าทางนายความบอกนะคะว่าเป็นสิทธิตามกฎหมายที่พรรคกระทำได้เนื่องจากว่าเป็นการหมิ่นประมาทใส่ร้ายป้ายสีจนเกินไปนะคะขณะเดียวกันเมื่อเราถามว่านายชูวิทย์ไปปรากฏตัวทำพรรคการเมืองอื่นๆขึ้นเวทีปราศัยพรรคการเมืองอื่นๆล่ะเช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการอย่างไรทนายความก็บอกว่าตอนนี้กำลังทยอยดำเนินการฟ้องร้องกับนายชูวิทย์ทุกกรณีอยู่ค่ะ